คลิปนี้ฮะเราจะต้องไปตามหาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของชลบุรีพ่อ
มันคือ
โกกหมาตาย
นั่นชอนรู้จักเปล่าครับโกกหมาตาย
วันนี้เราได้ big frame ในตำนาน
อือฮึ
ของเวสป้าเลย
ครับผม
จี ที เอส สองพันยี่สิบสาม ไปลุยกันครับ
ที่มาของคำว่าโกกหมาตายเนี่ยพ่อรู้แล้วว่าทำไมถึงเรียกเขาเรียกชื่อนี้ คุณภูริคุณไม่เคยมาเหรอครับตรงนี้
คุณเคยมาเหรอ
โธ่
โอ้โห
ผมไม่อยากบอกคุณเพราะถ้าเกิดคุณจะมาบางสะเลเนี่ยคุณต้องบอกผมบางสะเลนี่ผมรู้จักนู่นตั้งแต่ตั้งแต่นาเกลือมาถึงนี่ลูก
ว่า นะ
เออแต่ยีนี่
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
งั้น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 
งั้นงั้นโอ้โหจะงั้นไปไหน
คลิปนี้ฮะ
ครับผม
เราจะต้องไปตามหาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของชลบุรีพ่อ
มันคือ
โกกหมาตาย
นั่นชอนรู้จักเปล่าครับโกกหมาตาย
หมายังตายเลยพ่อ
ไม่ผมอยากไปเพราะชื่อมันแปลกดี
ครับ
สวยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าชื่อแปลก
มาทางนี้ไม่รู้กี่สิบครั้งแล้วลูก
ครับ
ไม่เคยได้ยินชื่อละชื่อนี้เลยครับไอ้
โกกหมาตาย
โกกหมาตายเนี่ยอืม
เขาบอกว่ามันอยู่ใกล้ๆกับเขาไผ่พ่อ
ครับ
อ่ามันเป็นโซนที่อยู่ด้านหลังของพัทยาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับผม
unseen เพราะว่าวันนี้เรามีเวลาแค่วันเดียวเราได้รถมาใหม่ด้วย
อืม อ้าว
วันนี้เอาใจสาวกของเวสป้าเลย
โดยตรง
คือเราสามคนนี่เคยผ่านโรงเรียนเวสป้ากันมาหมดแล้วนะผมมีหนึ่งคัน
ครับ ครับ
คุณมีกี่คันเวสป้า
โอ้
ในชีวิต
คนนี้
ฮะ
หลายขั้นครับ
หลายคันคุณตาหยีก็เริ่มขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยเวสป้า
อย่างนี้ ครับ
ครับ
ถ้าลองไปย้อนไปดูตาหยีมา join trip กับเราครั้งแรกเนี่ยด้วยเวสป้านะแต่วันนี้เราได้เวสป้า
ครับ
จี ที เอส ปี สองพันยี่สิบสาม มาครับพ่อใหม่ล่าสุด
ใหม่ล่าสุดอือหื
ใช่ดูดีไซน์ดิครับพ่อดูดีไซน์
อ โอ้โห นี่มันนี่มันนี่มันแบบน่าขี่มากครับน่าขี่มาก
โห จี ที เอส เนี่ยนะครับเป็นรถ Big Frame ในตำนานของ Vespa เลยครับซึ่งคันที่ผมขี่นี่นะครับเป็นสี Black Opaco หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ยกระดับการดีไซน์ไปอีกหนึ่งขั้นด้วยลุคที่ดูสปอร์ตมีกราฟิกดีไซน์ใหม่เบาะทรงนั่งเนี่ยเป็นทรงสปอร์ตครับและที่สะดวกกว่าเดิมก็คือว่ารถคันนี้มาในระบบ Keyless System ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วผมว่าก็ดูทันสมัยขึ้นนะก็อันนี้คือตัวหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นเครื่อง
ครับ
iGet หนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
ซีซี
โอ้โห
ส่วนอันนี้เป็นเครื่องเป็น จี ที เอส เหมือนกันอันนี้สีหวานหวานหน่อยสามร้อยของพ่อยิ่ง
ครับ
modern เข้าไปอีก
คุณครับคันนี้เป็นสีพิเศษเหมือนกันครับเขาเรียกว่า Grey Corso ครับ
โอ้โห เหมาะกับคนที่แบบอย่างตาหยีเลยอะเท่ๆ cool ๆ
โอ้โห
แล้วก็หน้าจอนี่จะไม่เหมือนปกติ นี่คุณดูหน้าจอของคุณเป็นดิจิตอล
เดี๋ยวดู โอ้โห
ดู
มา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 เว้ยโอ้โหโอ้สุดยอด
ปาโท ปาโท โทโทใช่ไหมฮะ
อันนี้อันนี้สวยงาม
อี พี นี้เราจะเอาคันนี้นะฮะ ไปให้ถึง
ที่ไหนครับลูก
บริเวณโกรกหมาตายจังหวัดชลบุรีกับเจ้าคันนี้ครับพรีเมียมสกูตเตอร์จากอิตาลีครับ
โกงหมาตาย
แล้วก็เป็น big frame ในตำนาน
อือฮึ
ของเวสป้าเลย
ครับผม
จี ที เอส สองพันยี่สิบสาม ไปลุยกันครับ
โอเค เสื้อนะครับ เสื้อ Viewfinder นะฮะ ใครยังไม่มีต้องเป็นเจ้าของนะครับ
โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ
เครื่อง smooth เลยนะ เครื่องแบบว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าวิ่งดีนะ ไหลๆ smooth เลย handling ดีครับช่วงล่างดี handling ดี เบรกดี ช่วงล่างดี ใครที่เคยได้ดูคลิปเรานะครับ ที่เราเอารถ เรนจ์โรเวอร์ขึ้นไปปีนเขาไผ่นะครับ หรือขึ้นไปกับน้องเบนซ์ไกจินเนี่ย เราก็เคยไปรีวิวกันมาแล้วนะ ตรงแถวเขาไผ่แต่เรายังไม่เคยไปบริเวณโกรกหมาตาย ไปดูกันว่าน้ำตกชื่อแปลกๆเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง อยากรู้มานานแล้ว
เราขี่ Vespa จี ที เอส เนี่ยนะครับมาจากโซนบางพระจะไปที่น้ำตกโกรกหมาตาย จริงๆแล้วเส้นทางที่จะเข้าไปถึงน้ำตกโกรกหมาตายเนี่ยมีถึงสามเส้นทางด้วยกันนะครับเส้นทางแรกก็คือเส้นทางห้วยสัตว์ใหญ่ส่วนเส้นทางที่สองก็จะทะลุจากป่าลงมาจากยอดเขาไผ่ได้ครับส่วนเส้นทางที่สามเนี่ยผมว่าเหมาะกับรถเวสป้าของเรามากๆเลยก็คือเส้นทางไทยโปโลประตูสามถ้าเผื่อใครอยากจะมาเส้นทางนี้แล้วก็ผมว่าลอง search หาเส้นทางไทยโปโลประตูสามดูนะครับเส้นทางนี้จะขับง่ายแล้วก็มีช่วงให้ลุยนิดๆแบบนี้ครับ
ตอนนี้เราเข้ามาในทางลูกรังแล้วนะครับ ก็เป็นทางลูกรัง โอ้ เป็นทรายนะฮะ ต้องระวังนะครับทรายนิ่มๆนะครับ แต่ว่าช่วงล่างรถเราไปได้สบายฮะ ทางที่จะเข้าไปยังโกกหมาตายเนี่ยนะครับ มันจะต้องเลี้ยวขวาตรงนี้นะ ตรงทรายซุยๆเนี่ย ระวังนะครับพ่อ ทรายมันซุย เข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าอยากจะไปโกกหมาตายเนี่ย ให้เราสังเกตนะฮะ ป้ายไม้อย่างเงี้ยนะฮะ เขียนว่าน้ำตกนะฮะ ตามป้ายนี้ไปจะเจอน้ำตกนะครับ เราจะไปดูกันว่าน้ำตกโกกหมาตายที่ชื่อประหลาดๆเนี้ย จะมีน้ำไหมวันนี้ เข้ามานี่เป็นทรายเลยนะครับ ทรายบกนะครับ ระวังนิดนึง ระวังนะครับพ่อ
ดูไม่ดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องเปิด Google Map หน่อยนะครับ ตอนนี้เราเริ่มเข้ามาแล้วก็หลงทาง
ถูกทางไหมล่ะ
ถูกครับพ่อ โห ทางแยกไปทางซ้ายนะ แต่ถ้าตามทางนี้แล้วไปโค้ง อ่า แยกทางนี้น่าจะถูกนะ
รู้แล้ว ที่มาของคำว่าโกกหมาตายเนี่ยพ่อรู้แล้วว่าทำไมถึงเรียกเขาเรียกชื่อนี้ เพราะว่าหมาแม่งมาถึงนี่ยังหาน้ำแดกไม่ได้เลยครับ ตรงนั้นพอดีเลยชอนพี่ต้องชอนล้างหน้า
นอนล้างหน้าดูสิลูก
ไม่ได้เหรอ
ได้ดิ
เฮ้ยกินได้เลยชอนตรงนี้
กินได้ดิโห น้ำนี่แบบธรรมชาติเนี่ย
โอ้ชอนดู
เป็นไงพ่อเย็นไหม
เย็นครับพอได้ลูกพอล้างไม้ล้างมือได้
เย็นไหม โอเค
แถวบ้านก็มีนะหลังบ้านเนี่ยตรงคลองห้าเนี่ย
เป็นไงฮะ คนที่คิดจะพามาโกกหมาตาย
ตรงไปเลยค่ะไปอีกหน่อยนึง
ตรงไปเรื่อยๆเลย
ไปอีกหน่อยนึงเลี้ยวขวาพี่ ไปอีกหน่อยนึงเลี้ยวขวาพี่
โอเค
ทีมงานคุณภาพจริงๆครับสุดยอด
ไม่คราวที่แล้วผมมากับเบนซ์ไกจิน
<laughs> ครับ ครับผม
ขึ้นไปที่เขาไผ่ด้านบนนั่งดูวิวพระอาทิตย์ตก
ที่ตก
แล้วเขาบอกว่ามันมีน้ำตกชื่อโกกหมาตายเป็นเส้นทางเอนดูโร
ทำไมลูกไม่ดูให้เสร็จแล้วถึงให้เรียบร้อยแล้ว
ก็เลยกะว่าจะเก็บไว้พาตาหยีมาเที่ยวเออผมก็คิดถึงตาหยีไง
<laughs> อ๋อ อ๋อโอเค
คิดว่ามันเป็นธรรมชาติคุณชอบน้ำตกชอบนอนฟังเสียงน้ำตก
แค่เลี้ยวโค้งตรงนี้ลูกก็แวะมาหน่อยก็ได้ถ่ายรูปก็เห็นแล้วเฮ้ยแต่สุดยอดครับพ่อชอบครับ
ชอบอะไรฮะ
พ่อจะมาแคมปิ้ง
พ่อจะมาแคมปิ้งที่นี่
พ่อจะชวนลุงเช็คมาเลยครับลูก
เพื่อนสนิทพ่อเหรอฮะ
เพื่อนสนิทพ่อ
มานอนที่นี่
คือเขาไม่เคยแคมป์ไงลูกเขาไม่รู้จักธรรมชาติว่าธรรมชาติเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดมาเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าไปเถอะหยีไปพัทยาดีกว่า
เหรอ เอ อ
เอาเงี้ยผมว่าเส้นทางมาโกหมาตายเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบว่าเรามา
ครับ
one day trip ไง
ครับผม
ขับรถมาเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็มาดูถ่ายรูปแล้วก็มาพิสูจน์ตัวเองว่าจะล้มไหมจะอะไรไหมแล้วก็ออกไป
นี่เดชบุญนะคุณผมจ้างเด็กขึ้นไปเทน้ำอยู่เสียสิบกว่าลิตรนะเนี่ย
ไม่คุณมีรถอ่ารถรถขนน้ำเปิดเปิดปล่อยมาอยู่เหมือนรถดับเพลิงใช่ไหม
รถน้ำ ค่อยๆเปิดค่อยๆปล่อย ครับผมค่อยๆปล่อยมา
อ๋อไม่แต่ถ้ามาหน้าฝนผมว่าอาจจะอาจจะน้ำเยอะกว่านี้
โอ้ ผมว่าเยอะครับผมว่าเยอะ
แล้วเราอาจจะเข้ามาไม่ได้ด้วยผมว่าทางมันจะยากกว่านี้หน่อยนึงอะ
ใช่ใช่ใช่
เอางี้ดีกว่าเรามาพิชิตโกกหมาตายได้สำเร็จละน้ำตกหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับดูไว้นะครับว่า
ครับ เย่
จุดหมายปลายทางเป็นแบบนี้วันนี้ยังไม่จบ
ยังยัง
เราต้องไปดูพระอาทิตย์ตกดินริมทะเลดีกว่าพ่อเออขี่มอไซค์เวสป้ารุ่นใหม่ของเราเนี่ย
โอ้โห แม่ ครับผม
จี ที เอส มันต้องไปอยู่ริมทะเลดู sunset
ครับ
เราต้องมีช็อตนั้นก่อนมันถึงจะจบวันได้อย่างสวยงาม
โอ้โห มันต้องต้องได้เลยลูกช็อตนั้น
อ่าดีไหมชอน
อ่าฮะ
ดีครับ
ดีไหมดีไหม
เออช็อตพูดได้แล้วเว้ย
เออชอนพูดได้ไหมพูดเป็นกันไหมเป็นไงโกหมาตายมึงอึ้งไปเลยเหรอ มึงอึ้งเลยไหมอึ้งเลยฮะ
<laughs> ชอบ
คุ้มคุ้มขี่คุ้มขี่
คุ้มปะ คุ้มขี่มาจากกรุงเทพเนี่ยโอ้โหคุ้มเลย โอ้โห สุดยอดจริงยกนิ้วให้เลย
เมื่อประมาณคนที่เข้ามาแรกๆเป็นทหารครับเขาเข้ามาถึงปั๊บเขาแหงนหน้าขึ้นไปเจอตรงนี้แล้วก็เห็นหมาตกลงมาครับกลิ้งมาปั๊บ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 แปะเขาเลยตั้งชื่อว่าโกกหมาตาย นี่ข้อมูลผมเนี่ยชัดเจน
โหเธอ หวานเจี๊ยบ
ขี่รถออกมาจากน้ำตกโกรกหมาตายเพียงแค่ สิบเจ็ด กิโลเท่านั้นครับ เราก็มาถึงพิกัดชม sunset สวยๆ ริมทะเลชายหาดบางเสร่กันแล้วครับ
อันนี้เป็นมุมร้านกาแฟลับๆของบางเสร่นะครับ ชื่อว่าโคโค่โรดันเต้วินเทจ
คุณภูริคุณไม่เคยมาเหรอครับตรงนี้
คุณเคยมาเหรอ
โอ้โห
โอ้โธ่
ผมไม่อยากบอกคุณเพราะถ้าเกิดคุณจะมาบางสะเลเนี่ยคุณต้องบอกผม
ว่า คุณถิ่นแถวนี้เหรอ
ละ โทษบางสะเลนี่ผมรู้จักนู่นตั้งแต่ตั้งแต่นาเกลือมาถึงนี่ลูก
นะ
เออแต่ยีนี่
คุณคุณคุณอยู่ที่นี่บ่อยเหรอ
ผมมาบ่อยมากผมมาซุ่มดิคุณมาซุ่ม
มาทำอะไรบางเสร่ เหรอ
เออเป็นแหล่งซุ่มแหล่งใหม่เป็นแห้ล่งว้าวมาอันใหม่ลูกตอนนี้ครับ
โอ เหรอ นึกว่าสมัยก่อนพาคุณยายเมลมา
อ๋อ คุณยายแมวมานั่นไปนู่นดูแต่ทะเลทราย
โอ้บรรยากาศดีเป็นไง unseen เห็นไหมชลบุรีวันเดียวจบอย่างเงี้ยได้ทั้งน้ำตกโอ้โหสุดอลังการไม่เคยเห็นน้ำตกใหญ่ขนาดนี้มาก่อนผมบอกได้เลยอะ
วันนี้พ่อว้าวมากเลย
ว้าวเลยพ่อ
น้ำตกอะไรนะหมาหมาตายน้ำตกหมาตายเนี่ย
คือจริงๆแล้วผมว่าวันนี้มันเป็นวันที่เรามาขี่รถเที่ยวแบบสนุกๆไงก็ได้ทั้งขี่บนไฮเวย์ขี่ทางออฟโรดแล้วก็มาขี่ริมทะเลถนนสวยๆแล้วก็มานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ผมว่ามันฟิน
น้ำตก ครับ อืม ครับ
แล้วรถก็ดีดีไหม
ใช่ โอ้ รถ
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
ชอบตรงไหนบ้างครับ
พ่อชอบจริงๆแล้วเนี่ยก็เคยขี่เวสป้ามาเนอะแต่ทีเนี้ยไอ้สามร้อยวันนี้ลูกไอ้การตอบสนองเขาก็ดีนะครับเวลาออกมาแบบต้องการอัตราความเร็วเขาก็มาให้
อืม อ่า
แต่ที่ชอบจริงๆคือโช้คเขาเนี่ยลูกช่วงล่างเขา
ช่วงล่าง ครับ
เขาหนึบขึ้นกว่ากว่ากว่าเดิมมากเลยมันมั่นใจอะทำให้เราขี่แล้วเรามั่นใจ
ใช่ ใช่ผมว่าอันเนี้ยคือตัวช่วงล่างของเขาเนี่ย
ครับ
ที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่ผมขี่นะผมขี่เครื่องหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
ซึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบกับสามร้อยเนี่ยผมขึ้นไปลองขับ handling แล้วไม่ได้ต่างกัน
พ่อก็ได้ลองรถลูกร้อยห้าสิบมันก็ปูดปาดนะ
ครับ ใช่
คือออกตัวเนี่ยเขาฟึดเขาเขาเร็วเขาเร็ว
ถูกต้องผมว่าเรื่องสมรรถนะเนี่ยไม่ว่าจะสามร้อยหรือหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย
ออกตัวเขาเร็ว อืม ครับ
มันไม่ได้แตกต่างกันมากขับไปเที่ยวด้วยกันแบบนี้ก็ไม่ได้ทิ้งกันไปกันได้ยิ่งขับไปเที่ยวเป็นกวนเนี่ยผมว่าเท่เลย
อืมไปกันได้ไปกันได้ ใช่
ที่มันไฮไลท์ที่สุดเลยก็คือเรื่องของรูปลักษณ์ของมันผมว่าดีไซน์ใหม่ของจี
ครับ ครับ อือฮึ
ที เอส ที่ยังเป็น Big Frame ข้างหน้าเนี่ย
ครับ
มันเป็นดีไซน์ที่สวยขับไปเที่ยวขับไปกับเพื่อนไปเป็นกลุ่มๆเนี่ยผมว่ามันเท่
รู้ไปเห็นเดี๋ยวตะกี้เข้ามาทางบางสะเลเนี่ย
ครับ
คนมันก็มองเฮ้ยไอ้สามคนนี้มันขี่อะไรกันวะ
เอ อนึกว่าวัยรุ่นที่ไหนแบบเด็กแนวที่ไหนใช่ไหม
เออมันขี่ที่ไหนที่เดี๋ยวมาเอารถมาขี่
ใครก็จะไปคิดว่าเป็นตาหยีถูกป่ะ
แต่โอ้โหนี่ดีนะไม่เปิดหมวกมา
<laughs> ผมว่าจริงๆแล้วรถเวสป้าเนี่ยไปเป็นกลุ่มเนี่ยจะหล่อเท่นะ
<laughs> ครับ ครับไม่เหงาลูก
ใช่ฮะถ้าเผื่อใครที่สนใจนะครับอยากจะมีรถเท่ๆขับเที่ยวกับเพื่อนแบบเรานะครับก็ไปติดต่อนะครับที่ตัวแทนจำหน่ายเวสป้าทั่วประเทศได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้เวสป้าเนี่ยมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแล้วก็เยอะมากๆด้วยนะครับแล้วก็มีกลุ่มหลากหลายมากๆเลยนะครับหรือเข้าไปหาข้อมูลต่างๆได้ที่เว็บไซต์นะครับ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เวสป้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับแล้วถ้าเผื่อใครอยากจะมาขี่กับกลุ่มเรานะ
ครับ
อันดับแรกเลยนะครับบอกไว้ก่อนว่าคุณต้องมีเสื้อแบบนี้ก่อนนะครับ
ครับ โอ้ยคุณภูริคุณแย่งผมพูดนะ
นะ ทำไมอ่ะ
บนเสื้อมันสวยจริงๆคุณ
เออข้างหลังคอนเทนต์ข้างหลังก็เลยืคอนเซปต์คอนเซปต์คอนเซปต์ของเราคือฮะ
คือต้องคุณต้องคุณต้องย น ข้างหลังนี่ครับข้างหลังครับคอนเซปต์เขา
ฮะ Life is short and the world is wide นะครับอ่าสโลแกนของเราตอนนี้นะฮะว่า
Life is short and the world is wide นี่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 คือสโลแกน คือ
ชีวิตมันสั้นนัก
แต่โลกมันยังกว้างอยู่ลูก
อ่าต้องไปสำรวจให้ครบนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
ผ้าเขาจะระบายความร้อนได้ดีนะครับ
ผมเวลาผมขี่ตามหลังคุณนะครับผมจะเห็นเลยครับมันเหมือนเปิดปีกมันแบบกระพือ
ครับ พลิ้ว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 
พลิ้วๆคนจะเห็นครับแบบ
อ่าอันนี้อันนี้ที่ผมใส่อยู่ไซส์ L นะครับไซส์
ครับ
L เราก็จะมี
นี่นี่ก็ L ครับ
S M L นะครับ เอ็กซ์ แอล นะครับแล้วก็ถ้าเผื่ออยากได้ไซส์ใหญ่กว่านั้นลองทักมาดูนะครับก็ตอนนี้นะครับเราไปสั่งซื้อเสื้อของเราได้เลยนะครับผ่านทาง
ครับ
ไลน์ at viewfinder thailand นะครับหรือว่าเข้าไปสอบถามในเพจของเราก็ได้นะครับเพจ Viewfinder Thailand นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับใน YouTube Channel ของเราสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
Hey, hey up, hey up, hey up. Hey,